ครับ การเดินทางสุดโหดครับผม นี่ครับ พรานอัน นี่ครับ โลปี โลปีเนี่ย อันนี้พรานหรั่งครับ นู่นพรานไก่ครับ เฮ้ย นี่ครับ มาเดียว สัตว์กับก้อนหินครับ ธรรมชาติสุดๆ ครับ แค่ถึงต้นพึ่ง แค่ถึงต้นผึ้งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปตามคลองนี้นะครับ นี่ลุงเพิ่มป้ายเลย ลมดีตรงนี้นะ ลงคือจอมันจอเพิ่งเนาะ ร่มไปมัน
ก็ส่งว่าแล้วมัน
เยอะๆ
โอ้สวย
เลยไม่เห็นเลยใต้คน
ตีไปขวนดิ
อะไรข้างบนวะพี่บางไป <laughs> หาเหลี่ยมไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรนี้
โอเคครับคืนนี้ตีต้นนี้ก่อนนะครับ10 บอรังครับผม ลองดูเดินเซ่นะครับ <laughs> ไม่มีมุมใต้เลยนะครับเพื่อนๆ มันทึบนะครับตอนนี้เมื่อปีแล้วไม่ได้เอานะครับ มาเห็นตอนแก่นะครับ โอเคใต้ไม่เห็น เดี๋ยวคืนนี้ปฏิบัติการนะครับ นี่กับผม ตีพึ่งนะครับ คือรีบนะครับคือไม่ได้ ใต้เลยนะครับเพราะมาก็แจ้งนะครับมากับมืดนะครับ นี่ครับตรงนี้ตัดไปเลยนะครับ อ่อนนะครับตรงนี้ หลายครั้งครับตอนนี้ นู่นครับ นี่ครับ ต้องขออภัยนะครับคือใกล้จะสว่างแล้วนะครับตอนนี้ คือต้องทำเวลานะครับ ต้องปิดไฟนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายกันด้านนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ
เรือที่นี่อ่ะ
เอาถ้าเตียวได้ไหมวะ ไม่เป็นอะไร กินโหดเลย
โหดทั้งนั้นเลย
ฮะ
นี่คอร์ด
เย่
เชื่อว่าผมเหรอ
ฮะ
เชื่อว่าผมเหรอ
เนี่ยหมูคิปรา ยาวเคลื่อย ต้องโรยร่องก็ได้พี่ว่าเพราะมันรีบล่ำไง มันนัก นี่ครับดูกิ้งครับ โอ้โห